เอาล่ะ ล่าสุดนะครับ ทางเดวิดบาซูกี้เนี่ยได้ทำการออกมาทำคลิปวิดีโอตอบประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับตัวใบหน้าคลาสสิกที่เกิดขึ้นใน Roblox ณตอนนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอที่ทาง Roblox เนี่ยทำการลงเอาไว้นะครับ ตอนวันที่ 31 มกราคมก็คือวันนี้นี่แหละตอนเช้า 7 โมงเช้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันทีละประเด็นนะครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยทางเดวิดเนี่ยได้ออกมาสรุปอัปเดตแบบเร็วๆ 3 อย่างนะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยเดวิดนะครับได้ทำการบอกว่าตอนนี้เนี่ยไอตัวของใบหน้าคลาสสิกทั้งหมดเนี่ยเขากำลังจะทำการเปลี่ยนมันไปสู่ Classic Dynamic Head ในรูปแบบใหม่ โดยเป้าหมายหลักของเขาเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้ภาพของหัว Dynamic อันใหม่เนี่ยให้มันคล้ายเดิมมากที่สุดครับ โดยเดวิดเองก็ได้ขอบคุณ feedback แล้วก็ community ที่ได้ทำการพูดบอกทาง Roblox นะครับแล้วก็จะรับฟังต่อไปนั่นเอง อย่างที่2ครับทางเดวิดเนี่ยได้ทำการออกมาบอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ได้ยืนยันอายุหรอก็แล้วเข้าไปไม่ว่าจะแบบไหนก็ตาม คุณจะยังสามารถเห็นแชทของคนอื่นได้ปกตินะ แต่แค่ว่าคุณจะไม่สามารถพิมพ์หรือสื่อสารได้นั่นเองครับ เพื่อให้เห็นว่ามันยังคงมีผู้เล่นและยังมีกิจกรรมในเกมนั่นเองครับ ซึ่งไอ้คำว่าเห็นแชทที่เขาว่านั้นก็คือการที่เรานั้นเห็นจุดจุดจุด ครับ <laughs> ลำดับต่อไปครับอย่างที่ 3 ครับ ทาง Roblox เนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าเขาเนี่ยได้ปรับปรุงตัวระบบของ Matchmaking อย่างมากนะครับ ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็เริ่มที่จะปล่อยแล้วในอาทิตย์นี้ แล้วยังคงมีของใหม่มาตามอีกก็รอติดตามได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น 3 อย่างที่เดวิดเนี่ยได้ออกมาบอกนะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ตัวประเด็นหลักๆกันเลยนะครับผมซึ่งเดวิดเนี่ยได้ออกมาตอบคำถามและคลายข้อสงสัยกับหลาย ๆ เรื่องมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาได้บอกนะครับว่าตัวหน้าของ Classic Face เนี่ยจะไม่ได้หายไปไหนครับ และเป้าหมายของเราก็คือเขาจะทำให้หน้าตาของ Dynamic Face ที่กำลังจะทำใหม่เนี่ยให้เหมือนกับตัวของ Classic Face แบบเดิมแบบ1ต่อ1เลยเมื่อเทียบกันนะก็คือเรียกง่ายๆว่าคือเหมือนเดวิดกำลังจะบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้หน้า Dynamic แบบใหม่เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปจากคลาสสิกเลยเว้ยซึ่งอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คงจะดี ซึ่งทางเดวิดเองเนี่ยในคลิปวิดีโอก็จะมีตัวของรูปภาพโชว์เทียบกันเลยนะครับว่าระหว่างใบหน้าคลาสสิกกับใบหน้า Dynamic แบบใหม่เป็นแบบใดนะครับแล้วเขาก็ได้บอกว่าเนี่ยเขาอยากได้ feedback จากทุกคน และเป้าหมายของเขาก็คืออยากทำให้มันดูเหมือนที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งอ่ะถ้าเกิดเราพูดกันลอยๆแบบนี้มันก็แบบเฮ้ยแล้วใบหน้าใหม่กับใบหน้าเดิมมันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นใบหน้าที่ทาง Roblox ได้ออก feedback มานะครับ ซึ่งว้าว เยอะมากครับแชทเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มจากใบหน้าแรกครับ 3 นะครับ แล้วก็ Angelic Bacon Face ครับ Bandage ครับ Beast Mode ครับ Blink ครับ Blue Eye Roll ครับ Blue Galaxy Gaze ครับ Blue Rock Star Smile Camo Face ครับ Cat Eye Cat Eye เนี่ยแอบแบบไม่ได้ต่างอะไรมาก ผมรู้สึกว่าสีมันแค่เข้มกว่านิดนึง แล้วก็ตัวคิ้วเปลี่ยนนิดหน่อย Classic Vampire อย่างเงี้ยอ่ะนี่มีความมนขึ้นมีอะไรขึ้น Country Morning ครับ Crimson Laser Vision ครับ Crimson Star Face ครับ Daring Bread นะครับผมแล้วก็มี Devil Nas X แล้วก็มีใบหน้าเงินนี่ แล้วก็มี Rolling Noob ครับ Emerald Arch Free Visage Emerald Laser Vision ครับ Emperor ครับ Finn McCool ครับ Fenry Grin Golden Bling Blast Golden Lightning Speaker Golden Shiny Teeth ครับ แล้วก็จะมีตัว Green Amazing Face เอ้ย Green Amaze Face ครับ ก็ถ้าเกิดเราลองดูจากใบหน้าต่างๆ ที่ Roblox เอามาให้คุณผู้ชมดูเนี่ย ถามว่ามีความแตกต่างไหมมันมีอยู่นะหนึ่งเลยคือต้องพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความคมชัดที่มัน คมชัดมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งก็ถือว่าดี แต่ว่ามันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึก เอ๊ะเช่น Prankster ครับ คือใครหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะรู้สึก เอ้ย มันก็ค่อนข้างจะตรงนะ แต่แชทครับ Prankster แม่งเป็นลิ้น 3D ไอ้เชี่ย <laughs> ผมว่ามันหลอนนะเว้ย เราคิดแบบแม่งขยับลิ้นแม่งขยับได้อะแบบ bro <laughs> bro ต่อไปเราไปดูกันต่อนี่ อันนี้ใบหน้าต่างๆนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวใบหน้าทั้งหมดที่จะได้รับการอัปเดตนั่นเองครับ ซึ่งก็ลองดูกันได้เลยว่าเอ้ยใบหน้าแต่ละอันเป็นยังไงแต่ละคนชอบแบบไหนยังไง ก็ลองดูกันได้ ซึ่งเขาเองก็เปิดรับ feedback อยู่นะอ่ะต่อไปครับ และเขาเองเนี่ยก็ได้ทำการบอกเอาไว้นะครับว่าเออเราเนี่ยสามารถให้ผู้เล่นควบคุมได้นะครับว่าคุณอยากให้ใบหน้ามันเป็น static หรือ dynamic ก็คือกำลังจะบอกว่าใบหน้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นนิ่ง หรือจะให้มันเป็นขยับนั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยกำลังจะเพิ่มปุ่ม toggle ขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งจะให้ผู้เล่นนั้นสามารถเลือกได้เอง ไม่ใช่แค่ตอนอยู่นิ่งๆนะ รวมถึงตอนที่ขยับตามกล้อง หรือจะขยับปากตามเสียงพูดด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะพูดไปถึงเรื่องของหน้า Limited ต่อเลยนะครับ ซึ่งเขากำลังจะบอกว่าไอ้ตัวหน้า Limited ที่ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะกลายเป็น Dynamic Head เช่นกัน ซึ่งเขาจะบอกว่าไอ้ตัว Dynamic Head ตัวใหม่เนี่ยมันก็คือจะเป็นแบบเดียวกันกับตัวหน้า Limited นั่นแหละ ซึ่งเขาบอกว่าตัวทางด้านของตัวเลข Serial Number หรือเลข Number ของไอเทมนั้นๆน่ะจะถูกโอนไปเป็นหน้า Classic Dynamic Head แบบ1ต่อ1เลย ก็คือเรียกง่ายๆว่าหน้า Limited ทั้งหมดก็ยังคงเป็น Limited อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้บอกต่อนะครับว่าการใช้งาน Classic Head เนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่คุณใช้ตัวของ Classic Face เดิมเลยที่แบบเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้นั่นเองครับ ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อคุณเลือก Classic Dynamic Head แล้วเนี่ยคุณยังสามารถที่จะ toggle รูปทรงได้ ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยทางเดวิดเองก็ได้ทำการโชว์ตัวของการเปลี่ยนรูปแบบหัวให้ดูนี่นี่นี่จะเป็นแบบนี้ครับผม ซึ่งก็ถือว่าอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆก็ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับผม และทางเดวิดเองเนี่ยก็ได้บอกมาต่อนะครับว่าเบื้องหลังทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการเตรียมรูปแบบอวตารให้มันกลายเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับซึ่งจะรองรับการปรับแต่งขั้นสูงในอนาคต เช่น การปรับหน้าแบบละเอียด หรือระบบแต่งหน้านั่นเองครับซึ่งเขาได้มีระบบแต่งหน้ามาให้คุณผู้ชมดูแล้วนะในคลิปวิดีโอของเดวิดเนี่ยซึ่งนี่เลยนี่นี่จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมดูนี่อันนี้จะเป็นตัวของการแต่งหน้าของ Roblox ที่กำลังจะมานั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นเหมือน preset นะเนี่ยแบบเนี้ยแบบที่มันจะมีใบหน้าแบบแต่งแบบนี้อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็แล้วแต่ทางคนขายนะว่าเขาจะขายออกมาในรูปแบบไหนยังไงนะครับผมซึ่งเขาก็ได้บอกตรงท้ายนะครับว่าเออเนี่ย Roblox เรายังคงรับ feedback อยู่นะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกับทุกคนเพื่อให้ระบบนี้ออกมาดีที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทางเดวิดบาซูกี้เนี่ยได้ออกมาทำคลิปวิดีโอพูดนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เดวิดออกมาทำคลิปพูดแบบนี้แล้วก็ community เนอะ <laughs> เป็นระบบที่ผมเรียกได้เลยว่ามันทำให้ Roblox โดนชกแทบจะทุกครั้งเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งทางนี้เนี่ยทาง Community Note เนี่ยได้เขียนเอาไว้นะครับว่า Roblox เนี่ยได้เคลมไว้ว่าแบบเฮ้ยจะให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะแสดงออกความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าได้ทำการลบหน้าคลาสสิกซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ core ของ Roblox เลยก็ว่าได้ล่ะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำการแคปหลักฐาน แล้วก็ได้เอาตัวของ Dev Forum ต่างๆ ที่ Roblox เนี่ยได้ทำการพูดพร้อมกับทำการเอาฟอรัมของ Roblox มาแปะแบบเป็นหลักฐานแบบจังๆเลยอ่ะซึ่งแบบผมบอกเลยว่า Community Note เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชกได้บ่อยครั้งจริงๆครับ แล้วก็มีเขียนอีกเพิ่มเติมด้วยว่า และ Community เองนั้นเป็นคนโชว์ออกมาว่า เฮ้ยเนี่ยมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่อัปเดตเลยนะ ซึ่งนี่ก็จะมีตัวอัปเดตขึ้นมาอีกโอ้โห บอกเลยว่า หนักจริง ๆ ครับสำหรับ Roblox ครั้งนี้ ซึ่งก่อนจะไปครับเรามาดูคลิกครับกันคลิกครับบอกเอาไว้นะครับว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ลบใบหน้าแบบคลาสสิกออก แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เช่นนั้นใบหน้า 2 มิติแบบคลาสสิกกำลังจะถูกลบออก และแทนที่ด้วยใบหน้าแบบ dynamic ที่ออกแบบมาเพื่อให้เป็นสำเนาของใบหน้าเหล่านั้น ปัญหาของมันคือใบหน้าบางส่วนเหล่านี้เนี่ยมันจะดูแตกต่างจากต้นฉบับไปมาก คุณบอกว่าจะแก้ไขให้เหมือนกับต้นฉบับ แต่คุณสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาทั้งหมดนี้ได้ โดยการที่ไม่ทำการอัปเดตอะไรตั้งแต่แรก คุณกำลังสร้างปัญหาที่ไม่จำเป็นอยู่ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณต้องอัปเดตอะไรแบบนี้ด้วย แล้วมันจะไม่สมเหตุสมผลกว่าเหรอ ถ้าให้ผู้เล่นเลือกประเภทของใบหน้าหรือศีรษะที่ตัวเองต้องการสวมใส่เองครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอคลิกครับออกจาก Star Code ปุ๊บนะ โอ้โห ชกไม่หยุดจริง ๆ ครับ พูดตรงๆเลย ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับ มีอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับตัวคลิปวิดีโอที่เดวิดบาซูกี้ออกมาทำคลิปตอบนั่นเองครับ ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองครับ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนกันสามารถ donate Super Chat หรือทำการสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม